โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดู พระแท้แล้วกันนะครับ ในราคาหลักหลายๆหมื่นบาท เป็น รุ่นชนะจนปีห้าหก เอาแบบไวๆเลยนะ ชนะจนเนี่ย เอาแบบง่ายๆไวๆเลย ชนะจนง่ายๆที่สิ่งที่ท่านจะต้องคิดและต้องพิจารณาเนี่ย คือ หลวงพ่อรวยปัสสธิโก เนื้อเงิน รุ่นชนะจนปีห้าหกเนี่ย มีสีอะไรบ้าง นะครับ ผมบอกผมบอกเลยกันว่ามีสีอะไรบ้าง มีสีน้ำเงินกับสีแดงที่ผมถืออยู่ แค่นี้ ถ้านอกเหนือจากนี้คือเก๊เลย นะครับ ถ้าเป็นสีอื่นคือเก๊เลย ด้านหน้าอ่ะจุดแรก ตรงนี้ที่ผมชี้จะมีก้อนหนึ่งปูดขึ้นมา จุดแรกนะ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ มีก้อน จุดแรก นะครับ อ่ะ นี่ แล้วเหรียญรุ่นนี้เนี่ย ไม่เจาะห่วง เจาะห่วงก็ พิจารณาให้ดีนะครับ อีกราคาหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเจาะห่วง อย่าไปเจาะนะครับ ใครมีอย่าไปเจาะนะฮะ ก็จะเขียนว่าวัดตะโก นี่ วัดตะโก ตำบลดอนยะนาง อำเภอภาชี ชนะจนปีห้าหกรุ่นแรกเนี่ย ได้รับฉายาเลยว่าเป็นเหรียญมีชีวิต เดี๋ยวเราจะไปส่องกันดูว่าส่องแล้วเนี่ยเหมือนหลวงพ่อมีชีวิตจริงไหมนะครับ มันคือการวิธีดูพระแท้เหมือนกัน นี่ นะครับ เม็ดในตา ซูมออกนิดนึงก็ได้อะนะครับ เนี่ย เม็ดในตาของท่าน คิ้วที่ขมวด เหมือนไหมครับ เหมือนหลวงพ่อมีชีวิตจริงๆเลย เนี่ยครับ วิธีการดูพระแท้ของผม องค์นี้จมูกสวยดีนะครับ จมูกร้อยเลยนะครับ อยู่ในเกณฑ์สวยนะครับ องค์นี้ นะครับ ใบหน้าศีรษะ หน้าผาก ไหปลาร้าต่างๆ อ่ะ ซูมอีกนิดนึงแล้วกัน นะครับ ถ้าเหมือนจริงๆเนี่ย เส้นผมที่เป็นรายละเอียดเล็กๆเนี่ยต้องติดครบชัดนะ เห็นไหม ชึบ เนี่ย เห็นไหม ของแท้เนี่ยมันต้องติดครบชัด ลองส่องของเก๊ดูครับ ติดบ้างไม่ติดบ้าง มองแล้วไม่เป็นเส้นผมไม่เป็นไรผมนะครับ อ่ะ เห็นไหม นะครับ เส้นหน้าผากของท่าน เนี่ย พระแท้เนี่ยมัน มัน พ่อรวย หลวงพ่อรวยดูไม่ยาก อ่ะ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จุดที่สองพลิกมาด้านหลัง สิ่งที่พี่ สิ่งที่พี่ๆน้องๆต้องหากันคือโค้ด โค้ดไก่จะต้องอยู่บริเวณซ้ายบนตรงนี้ กับโค้ด run number ขวาล่างหลังไก่ ตำแหน่งสองตำแหน่งเนี้ย แบบนี้เท่านั้น ถ้าตำแหน่งอื่นอาจจะตอกผิดหรือตอกข้าม แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก๊หมด บางที่ไปตอกข้างๆหลวงพ่ออย่างนี้ อ่า บางที่ไปตอกในห่วงนี้ อ่า โอเค นะครับ ลองส่องดู นี่ก็จะเป็นโค้ดไก่ แล้วโค้ดไก่จะต้องเป็นตัวแบบนี้เท่านั้น อ่า ชัดเจนนะครับ กล้องเขาดีจริงๆ เจาะลึกปึ๊กเลย นะครับ ถ้าพี่โทนเห็นก็สปอนเซอร์มาได้นะครับ อีกตัวนึง <laughs> นี่นะครับ ไก่จะต้องเป็นตัวแบบนี้ เป็นการตอกลงไป นะครับ ฉะนั้นเส้นจะต้องคมเห็นไหมครับ เส้นไก่ต่างๆเนี่ย มองแล้วลึกลงไป นะครับ ไม่ลึกมาก ของเก๊ตอกจนยู่เลย เจาะตอกจนทะลุ ทะลุเลย จนเป็นหลุมเลย ไม่ใช่นะครับ บริเวณขาของไก่เห็นไหมครับ จะมีก้อน มองดีๆจะเป็นก้อนก้อนหนึ่งเห็นไหมฮะ เนี่ย โค้ดแท้จะเป็นลักษณะนี้ เหลี่ยมเอยอะไรเอยหางต่างๆเนี่ย เป็นเสี้ยน เป็นฟอนต์นี้เท่านั้น อ่ะ ทีนี้มาดู ฟอนต์ของตัวเลข ฟอนต์ตัวเลขก็ต้องเป็นฟอนต์นี้เท่านั้น นอกเหนือจากนี้คือเก๊เลย เป็นการตอกลงไปเหมือนกัน ถ้าเอียงดูเนี่ย ถ้าเป็นการตอกแล้วเอียงดูเนี่ย มันจะมีแท่งขึ้นมาแบบคมๆ บางรุ่นมีเสี้ยนให้ดูด้วย อ่ะ อาจจะส่องยากนิดนึงมือสั่น เดี๋ยวพี่ๆจะงงกัน เห็นไหม มุมเหลี่ยมต่างๆ ซอกต่างๆเนี่ย มันจะเป็นเหลี่ยมขึ้นมาคมๆเลย ต่อไปนะครับ มาดูขอบของตัวเหรียญนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย ตั้งแต่ทางด้านบนลงมาเนี่ย จะมีรอยนะครับ เขาเรียกว่ารอยมิลลิ่งแล้วกัน อ่า ถ้าส่องดีๆจะเจอ อันนี้ส่องยากนิดนึง มือจะสั่น อ่า นี่นี่นี่ สั่นเพราะว่ามันซูมนะครับ มือสั่นเพราะว่า ซูม ยิ่งซูมเยอะเนี่ยยิ่งสั่น เนี่ยจะเป็นรอยมิลลิ่งเนี่ย ของแท้เนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เพราะว่าเขาเอาขอบบล็อกไป milling ให้เรียบ นะ พอ milling แล้วมันจะเกิดรอย พอมาปั๊มปุ๊บเนี่ยมันก็มาด้วยตัวเหรียญ นะครับ จัดสร้างในปีห้าหกครับรุ่นนี้ เดี๋ยวมาดูตัวตัดกันนะครับ ก็ ตัวตัดจะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมด นะครับ ก็เป็นตัวตัดที่ตัดทีเดียวขาดนะครับ ปีห้าหก ถ้าดู เพราะว่ามีแค่มีรอยเฉือนรอยเดียวแล้วก็หายไปเลย นะครับ ส่องยากขออภัยนะครับ เนี่ยเนี่ยตัวตัดเขาจะทีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปส่องกับเหรียญท่านได้เหมือนกัน ถ้าตัวตัดเป็นลักษณะแบบนี้ ก็โอเคเลยนะครับ พี่บอยท่าพระจันทร์ก็ได้บอกไว้ว่าดูพระเหรียญเนี่ยต้องดูตัวตัด สำคัญมาก นี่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 อ่ะโอเคค้างไว้ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยจะทีๆแบบนี้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะครับอ่ะโอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆ คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยก็ยิ่งดีเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ดูไม่ถนัดดูไม่รู้เรื่อง มีพระอยู่อยากรู้ว่าแท้ไหม อยากจะขายเปลี่ยนเป็นเงิน ส่งมาที่ line แอดไซน์ เอมีดี หนึ่งหกแปด ยินดีรับเช่านะครับ ยินดีรับเช่าเลย ท่านไม่ต้องรับประกันพระให้เรา อ่า ถ้าเราดูแล้วชอบเราซื้อนะครับ ไม่มีการคืนเงินอะไรก็ตามนะครับ ส่งมาแล้วกันครับ ยังรับเช่าอยู่ปกตินะครับ สำหรับนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ